เนวินยันไม่มีใครไม่รักชาติ เรารักชาติไม่น้อยกว่าใคร บุรีรัมย์ขอชี้แจงเท่านี้ นายเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเตรียมทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยในการบุกอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ในทวีปยุโรปสองนัดซึ่งเจอกับจอร์เจียและเอสโตเนียที่ผ่านมาโดยระบุว่า ถึงเวลาสู้สุดหัวใจไม่มีใครไม่รักชาติเรารักชาติไม่น้อยกว่าใครในนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอชี้แจงเพียงเท่านี้รับฟังและอดทนต่อทุกเสียงวิจารณ์รับฟังด้วยอาการสำรวมและไม่โต้ตอบแม้เสียงวิจารณ์จะทำให้เราเสียกำลังใจอยู่ไม่น้อยแต่เราถอยไม่ได้มีแต่ต้องเดินหน้าไปด้วยหัวใจที่ต้องอดทนอดกันด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำงานของเราต่อไปคือการสร้างสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดของประเทศไทยเพื่อก้าวต่อไปในเวทีชิงแชมป์เอเชียและการมีส่วนร่วมสร้างทีมชาติไทยเพื่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทยในเวทีนานาชาติ ปาปัสเผยบุรีรัมย์ทำผลงานได้ดีแม้ไม่มีประตูในเกมบุกเจ๊าเชียงราย กุนซือปราสาทสายฟ้ารับทีมมีปัญหาเรื่องการเข้าทำหลังทำได้เพียงบุกเสมอกวางซงมหาภัย อาเธอร์ปาปาสหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยหลังเกมที่ไปบุกเสมอลีโอเชียงรายยูไนเต็ดศูนย์ต่อศูนย์ในศึกรีเวอร์ไทยลีกนัดที่แปดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยปาปาสได้เผยว่าฟุตบอลจะดูแต่ประตูก็ไม่ได้วันนี้ทีมของเรานักเตะของเราทำผลงานได้ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งหลังเรามีโอกาสในการสร้างจังหวะทำประตูเพื่อปิดเกมนี้หลายครั้งแต่เรามีจังหวะที่ติดขัดนิดหน่อยแต่ผมก็ยังภูมิใจในการทำงานของลูกทีมเกมนี้ โดยปาปาสได้พูดถึงการแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนลุยศึก เอ ซี แอล ว่าเราคงต้องไปแก้เรื่องการเข้าทำประตูจะทำอย่างไรก็ได้เพื่อส่งบอลเข้าสู่ประตูไปให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำในการเล่นส่วนความพร้อมของลามิวชัยเดฟจริงๆนักเตะก็มีความพร้อมแต่ด้วยที่ผ่านมานั้นเขาลงสนาม เก้าสิบ นาทีเต็มมาสองเกมก็ต้องพักบ้างครับเกมหน้าเราลงเล่นในบ้านศึก เอ เอฟ ซี Champions League อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆเราจะแก้ปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ให้ได้เพื่อให้เกิดประตูขึ้นเยอะๆในเกมเพื่อให้แฟนบอลทุกคนมีความสุข สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม H นัดที่สาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามบุรีรัมย์สเตเดียมรับการมาเยือนของเมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี จากเอลีกออสเตรเลียในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ธงชัยสุโกกีเผยหลัง บี จี เปิดรังถล่มตราดขาดลอย สามต่อศูนย์ ธงชัยสุโกกีกุนซือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเผยหลังนำลูกทีมเปิดรังถล่มตราด เอฟ ซี สามต่อศูนย์ในศึกรีเวอร์ไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสอง พันยี่สิบสี่ นัดที่ แปด เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา พร้อมเอ่ยปากชมวาริชชูทอง แข่งดาวรุ่งคว้า Man of the Match และเผยก่อนเกมดวลคาวาซากิฟอนตาเล่ในถ้วยสโมสรเอเชีย โดยเกมนี้เจ้าถิ่นเดอะแรบบิทได้ สาม ประตูจากดานิโลอันเวส นาทีที่ ยี่สิบสอง เจนรบสำเภาดี นาทีที่ สามสิบเก้า และชนาธิปสงกสิน นาทีที่ หกสิบสาม ทำให้เก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน จาก แปด นัด ขึ้นเป็นรังเป็นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อย โดยมีการท่าเรือ เอฟ ซี ตามมาเป็นอันดับสอง มี สิบหก คะแนน แต่แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด หลังเกม โค้ชธงเผยว่า ก่อนเกมนี้เรามีเวลาเตรียมความพร้อมราวๆสองสัปดาห์ โดยที่นักเตะที่ซ้อมอยู่คือนักเตะตัวหลักที่ลง น้องๆเริ่มเข้าใจวิธีการและปรัชญาการทำทีมมากขึ้น ซึ่งน้องๆก็ตอบสนองได้ดีครับ ซึ่งการเล่นที่ตอบโจทย์ น้องๆก็มีคุณภาพด้วยครับ ก่อนเจอฟอนตาเล่ในเกมหน้า ตอนนี้นักเตะเริ่มมีแนวคิด วิธีการไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าคู่ต่อสู้ข้างหน้าจะเป็นใคร เรามีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน ซึ่งเกมนี้ก็ทำให้น้องๆมั่นใจขึ้น และเราก็ไม่ได้กดดันอะไรนักเตะมาก เราเล่นในบ้านเราก็ต้องสร้างความมั่นใจ เรียกความเชื่อมั่นก่อนจะเจอกับบุรีรัมย์ สำหรับเจ้าแทนวาริชชูทอง ก็ดีใจกับน้องด้วยที่ได้ Man of the Match มันเป็นการสร้างทีมของ บี จี ด้วยครับ ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุเยอะ ถ้าทุกคนมีความสามารถก็จะได้ลงเล่น เราไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องอายุน้อยหรืออายุเยอะ ถ้าทุกคนมีความพร้อมก็ได้ลงเล่นให้ทีมครับ ซึ่งวาริชเขาก็มีความพร้อม แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจากการซ้อม ซึ่งเราก็ตัดสินใจส่งเขาลง โดยไม่มีความกังวลว่าน้องจะเล่นได้หรือไม่ เราเชื่อมั่นว่าน้องจะลงเล่นได้ตามแท็กติกของทีม ซึ่งน้องก็ทำได้ดีเกินคาดด้วยครับ เราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นทีมที่เหนือกว่าทีมอื่น เรายังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ เราจะค่อยๆสร้างปรัชญาแนวทางฟุตบอลของเราไปเรื่อยๆ ส่วนเป้าหมายของเราก็หวังสูงเหมือนกัน สุดท้ายแล้วเราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ก็ต้องดูกันเกมต่อเกม แต่ก็เชื่อว่า บี จี จะมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าการพัฒนาของเราอาจจะไม่พรวดพราด แต่เชื่อว่าเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนธีรศิลป์แดงดา ยังมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง จากเกมกับสุโขทัย ทำให้ต้องพัก สี่ สัปดาห์ แต่เราก็มีข่าวดี นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บยาวนาน กลับมาซ้อมได้หลายคน ทำให้ผมมีผู้เล่นที่จะเลือกใช้ได้เยอะขึ้น ทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด จะเปิดรังพบคาวาซากิฟอนตาเล่ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มสาย ไอ นัดที่ สาม วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ สนาม บี จี สเตเดียม